วันนี้เดี๋ยวพาเยี่ยมชมบ้านที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะครับอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นผลงานของ PNG Design นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนิดนึงนะครับ พอเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับตู้เตี้ยนะครับแล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นตู้แขวนนะครับนี่นะครับตู้เตี้ยผสมกับตู้แขวนนะครับ แล้วก็มีราง ทองเหลืองนะครับนี่นะครับสวยๆงามๆนะครับ ตรงกรอบ หน้าลิ้นชักแล้วก็กรอบบานนี้ก็จะกุด้วยเฟรมทองเหลืองนะครับทั้งหมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มโค้งนะครับ อันนี้เป็นสีพ่นขาวนะครับ ตัดกับสีแดงด้านล่างนะครับนี่นะครับ เป็นการออกแบบผสมผสานนะครับดีไซน์ของ PNG Design นะครับ ส่วนฝั่งทางขวามือนี้นะครับก็จะกุผนังนะครับนี่ครับ กุผนังด้วย ไม้แล้วก็ทำสีพ่นขาวนะครับ แล้วก็แปะด้วยลามิเนตนะครับตามช่องนะครับลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ แล้วก็จะกุด้วยเฟรมทองเหลืองนะครับ ไล่ตามแบบนี้นะครับ ทำเป็นกรอบกุผนังขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบที่สวยนะครับนี่ครับ ก็จะวิ่งด้วยเฟรมทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับตัดกับสีขาวแล้วก็ลายหินอ่อนเป็นลามิเนตนะครับ ส่วนประตูก็จะเป็นสีธรรมชาติตีแป้งนะครับแบบเต็มเสี้ยนนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์ไฟนะครับ แล้วก็สามารถเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับ เป็นตู้โชว์ ด้านหน้าก็จะติดเฟรมทองเหลืองนะครับ เป็นช่องเฟรมทองเหลืองนะครับ2ช่องนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นรางไฟนะครับติดด้วยปล่องไฟนะครับ สลับตำแหน่งนะครับ เนี่ยครับสลับลวดลายหรือสลับตำแหน่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ตู้เตี้ยนะครับสามารถเปิดปิดเก็บของได้ทั้งลิ้นชักและก็บานข้างล่างนะครับ ก็วิ่งด้วยกรอบทองเหลืองเช่นกันนะครับ ลิ้นชักหน้าลิ้นชักก็ เป็นกรอบทองเหลืองนะครับ ทั้ง บานแล้วก็ลิ้นชักนะครับ ด้านบนก็จะเป็นกล่องไฟนะครับ สลับนะครับวิ่งตามร่องนะครับ ก็จะมีเฟรมทองเหลืองเช่นกันนะครับตามร่องก็จะติดด้วยเฟรมทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ พอเดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นไปบนชั้น2ครับใต้บันไดชั้น2เราก็ดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้เป็นที่เก็บของนะครับ ไม่ให้เสียพื้นที่ ใช้งานนะครับให้ใช้งานได้ทุกพื้นที่ได้เต็มที่นะครับ ก็จะเป็น ประตูเปิดปิด ได้นะครับก็เป็นตู้เลื่อนได้นะครับสำหรับเก็บของเก็บรองเท้าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ฝั่งทาง ซ้ายมือนะครับ เราเลี้ยวมานะครับ ในห้องโถงเดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้โชว์อีกหนึ่งใบนะครับ ที่กั้นอยู่ตรงประตูทางเข้าด้านหลังนี้นะครับนี่ครับเป็นตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์แบบเล็กๆสวยๆนะครับกระทัดรัดนะครับ เป็นตู้โชว์ไฟแขวนนะครับ ด้านหน้าก็จะกุลามิเนตติดด้วยกรอบนะครับ ด้านข้างก็จะวิ่งลามิเนตนะครับ ตรงหน้าท็อปนะครับ ขอบหน้าท็อปวิ่งลามิเนตนะครับ หน้าท็อปก็จะกุด้วย ลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบานนะครับ2บานนะครับลิ้นชัก2ตัวนะครับ กุด้วย กรอบ ทองเหลืองเช่นกันนะครับ จะเป็นสีขาวตัดทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะแขวนไฟนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลามิเนตสีเทากับชุดตู้แขวนห้องครัวนะครับและตู้ซิงค์นะครับเนี่ยครับ เป็นลามิเนตทั้งหมดนะครับเป็นชุดห้องครัวแบบเล็กๆภายในบ้านนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์แบบเล็กๆเช่นกันนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพามาเปิดไฟดูนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ด้านหน้าก็จะกุด้วยลายหินอ่อนนะครับเนี่ยครับเป็นเฟรมนะครับทองเหลืองแล้วก็เป็นกระจกลอนนะครับ กระจกลอนชานะครับเนี่ยครับเป็นบานนะครับบานกระจกลอนชาแล้วก็เฟรมทองเหลืองนะครับด้านในก็จะวิ่งด้วยไฟ LED นะครับ เป็นชั้นนะครับ ใส่ปุ่มรับชั้นนะครับฝังชั้นตายนะครับ ทำเป็นชั้นตายนะครับนี่ครับวิ่งด้วยไฟนะครับด้านในแล้วก็แขวนด้วยไฟนะครับ2หลอดด้านบนนะครับไฟเราสามารถสลับขึ้นลงได้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะกุลายหินอ่อนแล้วก็กรอบทองเหลืองเช่นกันนะครับ หน้าท็อปก็จะเป็นลายหินอ่อนเช่นกันเป็นลามิเนตหินอ่อนนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับตรงห้องโถงนี่ก็ต่อไปก็จะมีโซฟาครับมาตั้งก็จะเข้าชุด เป็นที่รับแขกได้นะครับส่วนด้านซ้ายหมุนมานี้นะครับด้านบนที่มองเห็นก็คือหิ้งบรรพบุรุษนะครับซึ่งทางเจ้าของบ้านต้องการเอาไว้ตรงนี้นะครับทำเป็น หิ้งนะครับ สีพ่นขาวแล้วก็วิ่งด้วยกรอบทองเหลืองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะครับ